ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รอบสุดท้ายโอนเงินเข้าบัตรคนจน ใครได้รับสิทธินี้บ้าง ผู้สูงอายุ ผู้พิการและกลุ่มเปราะบางมีสิทธิ์ได้รับไหม ฟังรายละเอียดในคลิป สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ และเช่นเคยค่ะ วันนี้ทางช่องมาอัปเดตข้อมูลข่าวสาร มาแจ้งข่าวสาร สิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาล ซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะ จะเป็นข่าวดีของพ่อแม่พี่น้องกลุ่มไหน เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารพร้อมๆกันค่ะ แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะ เกาะติดความคืบหน้านะคะสำหรับบัตรคนจนล่าสุด การโอนเงินเข้าให้กับผู้ที่มีรายได้น้อยที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยกรมบัญชีกลางได้มีการโอนเงินให้กับผู้ถือบัตรไปแล้ว เมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม วันที่ สิบห้า และวันที่ สิบแปด ที่ผ่านมาตามรายการที่กำหนด สำหรับการโอนเงินในงวดต่อไปวันที่เท่าไหร่นั้น เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดในคลิปกันค่ะ สำหรับการโอนเงินงวดสุดท้ายก็เป็นวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สามารถถอนเป็นเงินสดได้และสะสมในเดือนถัดไปได้ผู้ที่มีบัตรประจำตัวคนพิการได้รับเบี้ยความพิการจำนวน แปดร้อย บาท เบี้ยความพิการ สองร้อย บาทต่อเดือน โอนเข้าบัญชีสวัสดิการแห่งรัฐถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวมเป็นเงิน หนึ่งพัน บาท ส่วนความช่วยเหลืออื่นๆนะคะ เดี๋ยวทางครม.มีการอนุมัติใหม่เมื่อไหร่ทางช่องจะรีบติดตามข่าวสารมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังโดยเร็วที่สุดค่ะ และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ